แอร์ก็เป็น touch screen นะครับ สามารถปรับความแรงอุณหภูมิได้จากหน้าจอแอร์ตรงนี้เหมือนกันนะครับ สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับปั๊ปไชยเชื้อ by เก่งพระราม เก้า นะครับ วันนี้เราก็อยู่ที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม เก้า ที่เดิมของเราแล้วนะครับ แล้ววันนี้ปั๊บจะพาไปดูรถ Honda Civic FC นะครับ ปี สองพันสิบหก เป็น หนึ่งจุดห้า Turbo ด้วยนะครับ รถเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าคันนี้สภาพจะเป็นยังไงกันบ้าง ภายในเป็นยังไงกันบ้าง ไปดูเลยครับ ไปลองดูด้านหน้ากันเลยนะครับสำหรับ Honda Civic คันนี้นะครับ ไฟด้านหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟนะครับ Daytime Running ครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับ กระจังหน้าดีไซน์ มีโครเมียมนะครับ ดูดูสปอร์ตมากขึ้น กระจกก็ไฟฟ้าแน่นอนนะครับ แล้วส่วนล้อนะครับ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นแม็กนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ดอกยางเหลือเยอะๆนะครับ ลูกค้าซื้อไปนะครับ ใช้ยาวๆได้ประมาณปีกว่าเลยฮะ ไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า อันนี้คือรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่มีการเก็บงานทำความสะอาดอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าหัวน็อตโครงสร้างหลักจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไปดูข้างในดีกว่าครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับไลน์เบอร์โทรขึ้นอยู่ข้างล่างนี้แล้วนะครับ ติดต่อสอบถามมากันได้นะครับ เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะว่าห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะฮะ คันนี้นะครับก็เป็นเครื่องที่ผมบอกไปเป็นเครื่อง VTEC Turbo นะฮะ แต่ตอนนี้ที่เราเพิ่งซื้อเข้ามานะครับ ยังไม่มีการเก็บงานนะครับ เอามาถ่ายให้ดูรีวิวให้ดูก่อนเลยนะครับ สภาพเนี่ยเดิมๆเป็นยังไงนะครับ คันนี้นะครับ หัวน็อตนะครับ ด้านหน้านะครับน็อตนะครับ ไม่มีการขยับเลยนะครับ ทั้งแก้มซ้ายแก้มขวานะครับ เดิมนะครับ เครื่องก็นิ่งนะครับ ไม่มีการแบบสั่นอะไรแบบหนักๆเลยนะ คือเครื่องนี่นิ่งมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สภาพด้านหน้านี่คือว่าเดิมแน่นอนนะครับ การันตีเลยครับคันนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูด้านท้ายกันบ้างดีกว่านะครับ ว่าท้ายคันนี้สภาพจะเดิมไหมนะครับ ไปครับลองมาดูด้านท้ายของ Honda Civic FC คันนี้ดีกว่านะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับ ด้านหลังนะโฉมนี้นะครับทำให้มันดู slope นะครับ ไฟของ Civic FC นี่บ่งบอกเลยครับ เป็นรูปคล้ายๆตัว C นะครับ แล้วตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปนะครับ เครื่องเทอร์โบที่พับบอกไป มีป้ายเทอร์โบติดตรงนี้นะครับ ชัดเจนนะครับ ส่วนตรา Honda Civic ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ไปดูพวกโครงสร้างตัวถังเดิมก่อนนะครับ ว่าคันนี้นะครับ เดิมไหมนะครับ ตามปั๊บไปดูครับ นี่นะฮะปั๊บจะพาไปดูก่อนแล้วครับ พวกเม็ดอาร์คนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ท้ายนี่คือต้องเดิมนะครับ แล้วต่อไปครับไปดูที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตคันนี้ก็เหมือนด้านหน้าเลยนะครับ ไม่มีการขยับเลยนะครับ เดิมๆไม่มีการไขของประแจใดทั้งสิ้นเดิมหมดนะช่องเก็บสัมภาระคันนี้ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับก็ใหญ่พอตัวเหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีมาด้วยยางอะไหล่นะครับคันนี้ก็ยังอยู่นะครับแม่แรงต่างนะครับเดิมอยู่ครบรวมถึงตัวซีลของรถด้วยนะครับด้านท้ายนี่คือซีลเดิมจากโรงงานเลยนะครับรถด้านท้ายด้านหน้านี่คือเดิมมากเดี๋ยวเราเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าว่าด้านข้างประตูเนี่ยเฮ้ยมันจะเดิมไหมทั้งหน้าทั้งหลังเดิมแล้วไปดูด้านข้างก่อนดีกว่านะครับแต่ป้าพาไปลองดูฝั่งนี้ก่อนดีกว่านะครับว่าสภาพเป็นยังไงบ้างครับมีการเปลี่ยนประตูมาไหมมีการเบียดด้านข้างมาไหมนะครับอย่างแรกเลยนะครับดูที่ตะเข็บนะครับตะเข็บประตูนะครับต้องซีลเดิมนะครับ ต้องตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับจิกแล้วนะครับต้องมีความรู้สึกที่นุ่มหน่อยๆนะครับไม่ใช่แข็งโป๊กนะครับ แล้วต่อมานะครับดูที่หัวน็อตนะครับ หัวน็อตประตูนะครับต้องไม่มีการขยับนะครับไม่มีการแกะประตูมานะครับ แล้วต่อไปดึงกระดูกงูลงมาครับ เม็ดอาร์ครับต้องเดิมนะครับจากโรงงานนะครับยกตัวอย่างนะครับแค่ฝั่งเดียวนะครับแต่ลูกค้านะครับมาดูนะครับรับประกันนะครับทั้งสี่ฝั่งรถคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนนะฮะเอาละครับเราก็ดูทั้งรถนะครับทั้งด้านหน้าด้านหลังและด้านข้างเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวปั๊บนะครับจะพาไปดูภายในกันบ้างดีกว่านะครับว่าสภาพข้างในนะครับจะใหม่ขนาดไหนนะครับนี่คือเดิมๆย้ำนะครับว่าไม่เคยเก็บงานมานะครับเดี๋ยวเรามาลองไปดูกันเลยดีกว่าภายในจะเป็นไงกันบ้างไปครับเราก็อยู่ภายใน Honda Civic FC เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้ามานะครับภายในคันนี้เป็นสีดำนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับตัดนะครับสีเทาอ่อนๆหน่อยๆนะครับ ทำให้ดูกลมกลืนและสวยงามมากมาด้วยทรงเบาะที่ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับกระชับคนขับมาพร้อมเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับปรับด้วยความสบายแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็น push start ด้วยนะครับพวงมาลัยคันนี้นะครับก็เป็นพวงมาลัย multifunction นะฮะ ฝั่งนี้นะครับก็จะ ควบคุมหน้าจอตรงนี้ได้ด้วยเห็นไหมปรับไปก็จะดูเช็คระยะเมื่อไหร่ฟังเพลงเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับก็ปรับได้จากตรงนี้นะครับเลขไมล์นะครับก็ต้องเป็นตัวเลขแล้วก็รอบจะวิ่งค่อมตัวเลขหน่อยก็ทำให้ดูสปอร์ตมาพร้อมด้วยเครื่องเทอร์โบขับมันอีกนะครับแล้วก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัว Cruise Control ด้วยนะครับต่อมาถัดมาจากพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นหน้าจอนะครับโอ้โหหน้าจอตัวนี้ก็ถือว่ามาให้มันที่ใหญ่นะครับสำหรับ Civic ตัวปี สองพันสิบหก คันนี้นะครับรายการแอปพลิเคชันก็อยู่ตรงนี้นะครับเข้ามาได้นะครับลองเล่นดูครับคันนี้ก็ perfect แน่นอนนะฮะแอร์ก็เป็นตัวหน้าจอ touch screen นะครับสามารถปรับลง ปรับความแรงได้จากหน้าจอแอร์ตรงนี้เหมือนกันนะครับแอร์ก็เป็นแยกอิสระทั้งซ้ายทั้งขวานะครับคันนี้ถัดลงมานะครับเป็นเกียร์นะครับเกียร์คันนี้ก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับเจ็ด speed ขับมันปื๊ดปื๊ดปื๊ดมันแน่นอนแล้วก็มี Econ Mode แล้วครับก็ประหยัดพลังงานขึ้นมาหน่อยนะฮะไม่อยากเข้าเกียร์นะครับแล้วก็กดเบรกโฮนะครับเวลารถรถติดนิ่งๆนะครับก็กดเบรกโฮแล้วยกเท้าออกจากเบรกได้ก็รถก็จะนิ่งนะครับ ถ้าจะไปต่อก็แตะคันเร่งไปก็ออกตัวได้ปกตินะครับ ส่วนนี้นะครับก็เป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับอยู่ตรงนี้นะฮะแทบไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นรถมือสองนะสำหรับคันนี้เดี๋ยวเราไปเก็บงานอีกนิดนึงนะครับ รับรองนะครับคันนี้จะเหมือนน้องๆป้ายแดงแน่นอนนะฮะลองไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ด้านหลังคันนี้นั่งสบายไหมไปดูครับ แล้วเราก็อยู่ด้านหลังแล้วนะครับเฮ้ยเข้ามานะ มันกว้างนะสำหรับปั๊บนะครับสำหรับคนที่นั่งนะครับ เพราะว่าเบาะของเขานะครับทำ slope มากขึ้นนะอาจจะคิดว่าไม่สบายหรือเปล่า แต่สำหรับปั๊บนั่งนะครับ ก็นั่งสบายนะครับ ดูอาจจะเหมือนจะอึดอัดแต่จริงๆนะครับกว้างสบาย headroom เหลือๆ legroom ก็เหลือๆแน่นอนนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังก็ถือว่านั่งทางไกลไม่อึดอัดนั่งสบายนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ เบาะนะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างนะครับ ไม่มีขาดชำรุดนะครับ สนใจรีบดูนะครับ ดูคลิปนี้นะครับ โทรมาหาปั๊บนะครับ ถ้ารถคันนี้จะอยู่กับท่าน ถือว่าโชคดีแน่นอนนะครับ เอาละครับ ไปดูราคากันเลยดีกว่านะครับ ราคาคันนี้เท่าไหร่ครับ ไปครับ เอาละครับสำหรับรถ Honda Civic FC หนึ่งจุดห้า Turbo ปี สองพันสิบหก คันนี้ราคานะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกสุดๆ แน่นอนนะครับ แล้วผ่อนเพียง หมื่นสองพัน บาทนะครับ แล้วที่ร้านเรานะครับ ก็ยังมีนะครับ รับประกันหลังการขายนะครับ หนึ่ง ปีนะครับ เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู นะครับ แล้วก็ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับไลน์เบอร์โทรขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ติดต่อสอบถามมากันได้นะครับ เอาไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจจองมาเลยนะครับ เรามีบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยมแน่นอนครับ ทิ้งท้ายกันนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ปั๊บด้วยนะครับ อยากดูรถสวยราคาประหยัดอย่าลืมกดติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดแน่นอนครับ แล้วมาเจอกันใหม่นะครับ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ